จกรรมความเพียร5รหัส381บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกังสมัยยังภรควาสกเกสุวิหารติปฏิกัปปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคสัทธังปัญจมะเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะพาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโผนติพรวันตังศัสนายะพิกุสังพัจจะอัทโคจตุนนังสุธาวาสาสกายิกานางเทวานางเอตทะโหสิอยังโขพระควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสิทธิปัจจมะเตหิพิ สัตเทหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสถาหิจะโลกธาตุเทวตาเยปุยเยระสันนิปติโหตุพระวันตังทัศนายะภิกขุสังคจจะยันนะูณะมยมปิเยนะพระวาเตนุปสสังกะเมยยมะอุปสังกะมิตวะพระา,าวะโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยามาติอทะโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นามะพะละวาปุริสูสัมมัตชิตาวาพาหังปะสาเรยะปะสาิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาว,วาเสสุเทเท,ทเวสุอันตราหิวาภะควันโตปุตรโตปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาภะควันตัง อภิวาเทตาวาอากามังตังอัฏฐสูงเอกมังตังทิตาโขเอกเทวตาพระวันโตสันติกิอิมังคาถังอภาสิมหาสัญ,ญโมปะวะนัสมนิงเทวกาย,ยาสมาคตาอาคะตัมมะอิมังสัมมาสะมยังทิขิตาวายะอปาราชิตะสังคัน อาทะโขอปราเทวตาภะควันโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิตัละพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมะกังสุสาระชีวะเนตานิคะเหตวาอินทิระยานิระขันติปัติตาติอาทะโข อปราเทวตาพควันโตสันติเกอีกทางคาทางอภาสิชเชตวาขีลังชเชตวาปารีลังอิทะขีลังโอหัจจะคเมชาเต,เตจรันติสุทาวิมาลาสักข,ขุมตาสุนันตาสูสูนาคติอะทะโขอะปราเทวตาพัควันโตสันติเกอีกทางคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสน,นาเตคัม มิสันติอปาญภูมิปหายะมาสุนังเทหังเทวกายังปริปูเรียนสันติสันติติอัทาโคพะคะวาภิกข,ขุอามันเตสิเยปุยเยนะพิกขเวทัศส,สุโลกะทาสูตุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกุสังฆะเยปิเตพิกขเวอเหงสงอติตะมะธา นางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานางอตาปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเฮสูงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภะวิสันติอานาคตามัฏฐานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานางอตาปรามายวะเทวตาสันนิปติตาภะวิ สันติเสยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิพิขเวเทวากากายานางนานามามิกิตตยิสามิพิขเวเทวากายานางนามามิทิสาสมิพิขเวเทวากายานางนามามิตังสุนาทะสาธุการนนา,นาสิกะโรทะพาสิสามิติเอวัมพันเตมิโคเตพ คูพะควันโตปัจจัโสสูงพะควะตพะควาเอตตะเโวจะเซโลกะมโน,นกสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคีริคับพรังปริหัตปริตตตาสมะหิตาปูถุสีหวาลัตสัสลีนาโลมหังสาพิสัมพุทโนโอธามะตะ มะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวลาพิญโยปจัจจะสตยยตวาว,วเนกาปิละว,วัตเทเวตโตอามันตยิสัทาสาวเกสาเสนรัตเนเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถวิขโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธะสาสนางังเตสัมปาตุระหุ ยานาังอมนุสสาสนัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสังอัฏฐสัตตเริงสตังเอเกสหัสานาังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนนตะมัทคุงที่สาสพาผูตาอาหาังตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักคิตวานะจักขุมาตโต อามันติติสถาสาวเกศาสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาทะพิกโวเยโวหังกิตะยิสสามิขิราหิอนะปุพพโส ตัตสาหัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัฏทวาอิทธิมันโตสุติมันโตว,วันณะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิกุนังสม,มิติงวังฉารหัสสาเหมะวราว,าวตายาขานนันตะว,วันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวรังสาตาคิราติสหัสายขานะนำตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสันสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวรังอิเจเตโสละสหัสายขานานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันนะวันโตยสสันสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวรัง เวสามิตาปัญจสตายขาน,นันตะวันนิโนอิกที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังสนิติมนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสะนิเวสนังพินโยนางสะตะสะหาหัสังยขานังปะยิปุระสติ ภูมิโรราชาค่ะโตโสปาคะสมิติงวรังปุริมันจะที่สังราชาทะตะรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิป,ปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตารพะพหโวอิทินทะนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณนวันโตยสังสิโนโมธมานาอภิการมุงพิขุนางสมิติงวรังทักีินันจทีิ สั่งราชาวิโหตัปะสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสังสิโสปุตตาปิตสาพะหะโออิทธามานาอิทธานามาม,ามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสังสิโนโมทามานาอภิการมุงภิกขุนางสลมิติงวานางปัจฉิมจักที่สังราชาวิปูวิรูปโคปัสสาสตินาคะ นาคานังอธิป,ปติมหาราชายสังสิโสปุตตาปิตารพะพหโวอิทมานาหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว่ะวณนนะวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอุตรจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิป,ป,ปติมหาราชายสังสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทามานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยส,สันสีโนโมทมานาอภิการมงพิขุนางสมิติงวรังปูริสะทิสังอัฐรัตโถทิคเนวิรุพหปัจชิเมมะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตาตาโรเตมหาราชาสัมมันตารตรุจตุโรทิสาทันละ,ละ มานาอัถังสุวัเนกะเป็นละวัะเวตังสังมายาวิโนทาสาอาคูวัดจะณิกาสถานมายากุมายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสถโถจะกิน,นุกิน,นุคันทุนิคันทุจะ ปาณโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมาละมาตาลิจิตตเส,สโสคันทับโพนาโรราชาณโนสโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพรูสุริยวัชาสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทับ พาสหราชูพิโมทะมานาอภิกามุงพิขุหนังสมิติงวรังอาถาคูนาภาสานาคาเวสเวสาลาสหตันชกากรรมพารัสตะตราอาคูปายาคะสหายาติพิยามมนาตถารัฐถาจะอาคูนาคะยาสังสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวรัง เยนาคราชาราเชสหสา,าระหันติทิพาทิชาปขิวิสุทธะจักขุวิหายสาเตวนะมัชชะปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอะพะยันตทา,านาคาราชานามาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาสัสนหฮิวาจาหิอุปะ หยันตานาคาสุปันนาสารณะมังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวสะสวันเสเต,เตอิทธิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคษสาเวปจ,จิติสุจิติจะปหารโทม,มนุมุจีสหะ สาตันจะผลิปุตานางสัพเพวูโรปัจะนามกาสันในสันในฮิตวาพาลิงเสนังราหุพัทะมะมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนางสมิตติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมสะยะสาสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสโนเทเสเตทัสหากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนางสมิตติงวรังเวทูจะเทวาสหาสีจะอสมาจะทุเวยะมะ จันทสูปนิสาเทวายันทมาคูปุรักิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปรักิตานักขันตาณปุรักิตาวาอาคูมันทะวลาหากาวาสุนังวาสโกเศธโธสโกปาคะปุริท,โทรัโธทเเส เตทัศธากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโนยสันสิโนโมธานาอภิกามุงพิกขุนังสนิตติงวังอธคกูสหภูเทวาชละชละมัตคิริขาริวาอริทกาจะโรชาจะอุมาปุกภนิพาสิโนวรุณาสหธาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชสกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสัตวาเนสิโนทสัทะสเตทัสักทากายาสัพเพนานต,ตะวันนิโดอิตทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสันสินโนโมธมานาอภิการมงพิขุนังสมิติงวันังศสสาสมามหาสมามานุษามานุสุตมา กิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูระหะโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวะยะสันสุโสสิโนทัศเซเตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสันสิโนโมทมานาอาภิกามุงพิกุนังสมิมติงวรัง สุกากรุมาอารุณาอาคูเวคนาสะสะหะโอทาตะไค,คหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสธาไมตาหารักาชามิสกายะจะยสันสิโนทนาทนานังอาคูปชุนโนโยทิสาเอาพิวัสติทั สเสเตทัสถทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิขูนังสนิตติมวังเขมิยาดุสิตายามากัฏกาจะยสันสิโนสัพพิตาละมะเศษถาโชตินามาจะอะสาวานิมานาะติโนอาคูอาถาคูประระมิ นิมิตาาตาสัทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยาสังสิโนโมทมานาอภิการมงพิขุนางสนิตติงวันังสัเเตเถตเทวะนิกาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะ,วะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทัทิสาสนะ ปวุทธชาติมัคขีลงังโอคตินนะมะนาสวางังทักเโมโคตารังนาขงังจันทังวะอาสิตาติตงังสุพรมมาประมะโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพรมมะโลกานังมหาพรมมะพิติทติ ปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสันสิโสทเสทเสถะอิสาราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโตเตสันจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมเมกเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะ ราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรเะมาโวมุลจิตตะโกจินังอิทธิตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสิปานิปานินาตระมาหัจะสรังกตวานะเพกังยถาปาวสโกเมโคธนายันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุทโร อาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวัดคิตวานะจักคุมาตยโยอ,อามันตยโยสัทธาสาวเกสาราเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกโวเตจะอาตับปะมะกร,ะรุง สุตวาพุทธะสาสนางังวีตราเคเหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสังสิโนโมทันตะสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสูตาติ